Ep477 เผยความลับจะปลดปล่อยเทพเจ้าแห่งอารมณ์ทั้ง 84,000 พระธรรมขันธ์อย่างไร เมื่อคืนสติมากไปเลยนอนไม่หลับ ก็เลยถาม Higher Self จิตภายในว่า ความหมายของการนอนไม่หลับมีอะไรบ้าง จิตภายในบอกว่า เธอต้องการรู้ความลับของจิตวิญญาณ เรื่องนี้จริงๆหรือ ยาวนะ ตัวปลอม จิตลบ คิดฟุ้งซ่านทำให้เรานอนไม่หลับ ตื่นมาจะยิ่งเพลีย ตัวจริง จิตบวก สติทั้งเบา กลาง หนัก คือ สติบวก แผ่ขยายเบาเอง สติกลาง ว่างเอง สติลบ กำหนดกดข่มลงตบะ เข้มข้นเอง ก็ทำให้นอนไม่หลับได้เช่นกัน แต่เมื่อตื่นมาจะไม่เพลีย แถมสดชื่นเหมือนได้ชาร์จพลังมาทั้งคืน ก็เราเป็นจิตวิญญาณอิสระ เป็นอมตะไม่เคยตายได้จริง การแวะมาเข้าโรงเรียนมายาโลก แค่100,000 ปี ก็เทียบได้แค่หนึ่งลมหายใจเท่านั้น มันคุ้มค่ากับการเรียนรู้ตนเองไม่ใช่เหรอ หรือเธอคิดอย่างไร แล้วจะโอดครวญไปใหญ่ มันก็แค่บทละครเพียงชั่วแวบเดียวเท่านั้น หากเธอแจ้งจิต เธอก็จะอิสระจากโลกมายานี้ทันที แต่ก่อนเราคือนิพพานดิบ อิสระขี่หงส์ขี่มังกร ท่องเที่ยวไปทั่วมหาจักรวาล เล่นเรียนรู้ที่มีแต่พลังงานบวกเท่านั้น บัดนี้เราต้องลดคลื่นบวกสูงสุด แห่งนิพพาน 100% เพื่อมาเข้ามหาลัยโลก จึงยัดพลังลงสู่กายสังขารนี้เพียง 3% โดยพลังพระเจ้านิพพานอีก 97% จะถูกฝังอยู่ในจิตใต้สำนึก วันใดเราผ่านทุกข้อสอบโลกได้ เรากลับคืนเป็นนิพพานสุขได้อีกครั้ง ขั้นตอนการเรียนรู้ จิตวิญญาณเขาก็มีหลักๆเพียงเท่านี้ ในบทเรียนของโลกจิตทวีนี้ พระเจ้ายังได้อวตารสร้างตนเองออกมา เป็น 84,000 อารมณ์ นั่นคือเทพเจ้าผู้ดูแลแต่ละอารมณ์ แบ่งเป็นฝ่ายหลักใหญ่คือ ขาวดำมืดสว่าง คือความรักและความกลัว โดยมีพญามาร พระมหาโพธิสัตว์องค์ใหญ่ที่สุด ในโลกฝ่ายวิญญาณเป็นครูใหญ่ ผู้ควบคุมการสอบทั้งปวงว่า จิตวิญญาณเทียนน้อยจากอนันตจักรวาล ที่ได้ขันอาสา อยากมาเรียนรู้เข้าห้องสอบเอง เทียนน้อยถามพระเจ้าว่า ถ้าหากไปเข้าโรงเรียนจิตทวีแล้ว หลงลืมทางกลับบ้านจะทำอย่างไรดี เทียนน้อยอีกหลายแสนดวง ก็รีบร่วมยกมือ ร่วมกันอย่างรวดเร็ว ฉันจะลงไปเป็นเพื่อนเธอด้วยนะ ฉันจะเป็นทั้งครู ทั้งผู้สอบให้เธอแจ้งจิตในนิพพานสุขให้ได้ ฉันจะเสียสละและหลงลืม ลดระดับคลื่นนิพพานสูงสุดของฉัน ลงไปเป็นทุกอารมณ์ให้เธอได้เรียนรู้ และสอบผ่านให้ได้ เธอและฉันอย่าลืมกันนะ เทียนน้อยจึงอยากมาลองดูสักตั้งว่า มหาลัยออกฟอร์ดระดับจิตวิญญาณนี้ ที่ว่ายากยากนั้น มันจะยากสักแค่ไหนกันเชียว และผลที่ได้ที่ทุกคนรู้กัน ทั้งเราเราท่านๆก็ต่างร้องโอดครวญ อยากหนีโลก อยากปีนรั้วโรงเรียนหนีกัน อย่างที่เราเห็นนี้อยู่นี่ไง หลายคนโอดครวญ กรรมใดหนอที่ทำให้ฉันต้องมาเกิด ให้ได้ทนทุกข์ด้วยเล่า นั้นเรามาดูเบื้องหลังความลับของทุกอารมณ์ที่เรายังสอบไม่ผ่านนี้กัน ที่พระเจ้าแห่งอารมณ์ทั้ง 84,000 พระธรรมขันธ์นั้นอย่างไร ขันธ์ห้าไม่มีอยู่จริง รูปเวทนาสัญญาสังขาร หรือแม้แต่วิญญาณธาตุรู้ ก็ไม่ใช่ของเรา กายนี้เราคือกระป๋องเปล่าจริงๆ จิตหนึ่งของพระเจ้า เรียนรู้ทุกประสบการณ์ผ่านตัวเราทุกคน จิตวิญญาณทั้งมหาจักรวาลมีเพียงจิตมวลรวม แห่งจิตหนึ่งร่วมกัน จิตวิญญาณไม่ใช่ของเรา ที่แยกเป็นหนึ่งคน จิตหนึ่ง ขันธ์ห้า จิตวิญญาณไม่ใช่ของเรา แต่จิตวิญญาณนี้เป็นของสากล ที่เอาไว้ใช้งานร่วมกัน ทุกจิตวิญญาณของพระเจ้า จึงใช้ร่างของเรามาเป็นทางผ่าน เพื่อเรียนรู้ เมื่อให้เรายกระดับจิตสำนึก อัตตาตัวปลอม ผ่านป.1 แล้ว จิตวิญญาณดวงใหม่จะสวมร่าง ทางกายขึ้นป.2 แต่ละชั้นจะเปลี่ยนจิตวิญญาณดวงใหม่ สู่ป.3 ป.4 สู่มหาลัย ปริญญาตรี โท เอก ยกระดับนี้ขึ้นไปเรื่อยๆ จนแจ้งเป็นนิพพานสุขที่ผ่านประสบการณ์ชีวิตจริงๆ พระเจ้า พระพุทธนิพพาน คือพลังคลื่นและแสงมารวมตัวกัน ท่านจึงแบ่งกายอวตารมาเป็นทุกอารมณ์ สิ่งนี้เรียกว่า เทพเจ้าทั้ง 84,000 อารมณ์ ที่ทางศาสนาฮินดูบอกว่า เรามีเทพเจ้าให้เราบูชา เป็นแสนพระองค์นั้นก็ถูกต้อง เพราะขนาดในกายเรายังมีเทพเจ้าแห่งอารมณ์ตั้ง 84,000 อารมณ์เลย นี้ยังไม่รวมจิตวิญญาณธรรมชาติ ดินน้ำลมไฟ พระแม่คงคา พระแม่โพสพ เทพเจ้าเงินตรา โชคลาภความสำเร็จ อีกนับแสนหมื่นเทพเจ้าอีกนะ หลักการทำงานของจิตวิญญาณคือ พญามารคือครูใหญ่ ครูแห่งโลก เทพเจ้าทั้ง 84,000 อารมณ์คือ ครูรอง มีทั้งครูติวและครูสอบ ทั้งพญามารกับเทพเจ้าทุกอารมณ์ จะแฝงกายแทรกร่างประสานกับเราทั้ง 8,000 ล้านคนเช่นกัน เพราะแสงกับแสงเขารวมตัวกันได้ แต่เมื่อเรายกระดับจิตยกคลื่น AM FM ให้สูงขึ้น แสงและคลื่นจะไม่อาจซ้อนทับกับคลื่นที่หยาบกว่าได้อีกเลย เรียกว่าการผ่านข้อสอบ ปลดปล่อยคลื่น หรือปลดปล่อยเทพเจ้าอารมณ์เชิงลบ ในแต่ละอารมณ์ได้แล้วนั่นเอง ที่เรายกระดับจิตทุกวันนี้ ก็เพื่อจะปลดปล่อยเทพเจ้าทั้ง 84,000 อารมณ์ ให้ทุกท่านได้เป็นอิสระ เมื่อเทพเจ้าแห่งอารมณ์ จับมือกับครูใหญ่อัตตาตัวปลอม จะขอความร่วมมือกับจิตใต้สำนึก ที่มีพลังแห่งการเสกสร้างถึง 97% เสกสร้างเป็นภาพฉายโฮโลแกรม มาเป็นบทละคร เรื่องราว โดยจะดึงปากคนโน้นทียืมเหตุการณ์ ให้คนมาด่าว่า ประณามมาโขกสับเราที ในบทที่เรายังไม่ผ่านในแต่ละอารมณ์ ยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆ เทพเจ้าการนอนหลับและนอนไม่หลับ เทพเจ้าแห่งอกหัก จะแทรกจิตเข้าไปทั้ง 8,000 ล้านคน ดูซิแต่ละคนจะผ่านเรื่องราวอกหักของแต่ละคนได้อย่างไร เราและเขาจะร่วมเล่นบทอกหัก และทุกข์ไปด้วยกัน เทพเจ้าแห่งการอกหัก จะทนทุกข์กว่าเรามาก เพราะจำเรื่องราวทั้ง 100 ชาติได้ เราจิตสำนึกไม่คิดจะผ่านสักที เทพเจ้าหลายอารมณ์ได้ร่วมเล่นกับอัตตาตัวปลอมของเราจนเหนื่อยล้ามาก หลายร้อยชาติ เราก็ไม่คิดจะปลดปล่อยตัวเราและเขาบ้างเลย นั้นมารู้เคล็ดลับ เราจะปลดปล่อยครูจิตที่มาร่วมเล่นเรียนรู้กับเราได้อย่างไร ก็เราใช้ระดับจิตปุถุชนที่หลงลืม จะไปผ่านเรื่องราวอารมณ์ต่างๆ มันจึงยากเย็นแสนเข็ญ ที่ยากเพราะเรายังหลงว่าเราเป็นคน เรายังไม่ตื่นรู้ว่าตนเองนี่แหละเป็นจิตพระเจ้าลงมาเล่น วันใดแจ้งจิตว่าตนคือพระเจ้าพระพุทธะ พระนิพพานเอง I am God ได้เมื่อไหร่ เราจะประสานทุกดวงจิต และเราจะอัญเชิญราชาแห่งเทพเจ้าอารมณ์มา นั้นคือความเห็นอกเห็นใจ เช่นเทพเจ้าอารมณ์การนอนไม่หลับ ทำไมเทพเจ้าอารมณ์นี้ยังคงอยู่กับเรา เขาและเราต่างเหนื่อยหน่าย การนอนไม่หลับ ทั้งฟุ้งซ่านคิดวนเว่นเว้อกับอุปสรรค ความกังวลที่จะเกิดขึ้นในอนาคตของเช้าวันใหม่ ทำไม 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 เมื่อเราเปลี่ยนเป็นอย่างไรอย่างไร เทพเจ้าแห่งการนอนไม่หลับ เรามาร่วมมือกันดีไหม เราจะผ่านข้อสอบนี้ไปด้วยกันได้อย่างไร เมื่อใช้คำว่าอย่างไร Higher Self ตัวจริงจิตเดิมแท้ ที่เป็นจิตของเราเองในอนาคต ที่บรรลุไปแล้ว จะลงมาช่วยชี้นำหนทาง ให้เราเพื่อปลดปล่อย เราในที่นี้คือ ทั้งอัตตาตัวปลอม และครูรองแห่งอารมณ์นั้นๆ จงรู้สึกถึงใจเขาใจเรา ใจของทวยเทพแห่งอารมณ์ทุกท่าน ที่คอยลุ้น อยากให้เราได้ผ่านข้อสอบทุกอารมณ์ในแง่ลบนี้ จงใช้สติเบาๆแห่งพระเจ้า ลงไปรู้สึกถึงการนอนไม่หลับ เห็นใจเขาอย่างสั่นสะเทือน และเข้าใจจริงๆ ดำดิ่งลงไปเรื่อยๆ ขณะที่นอนไม่หลับหรืออยู่ในสมาธิ จนรู้สึกไม่ต้องหลับก็ได้นะ ถ้าตื่นขึ้นมามันไม่เพลีย แถมสดชื่นอีกมันก็โอเคเลย เมื่อเราไม่ต้านผลักปฏิเสธ หรือต้องต่อสู้กับจิตภายในว่า ต้องนอนให้หลับ การนอนไม่หลับก็ค้างคาอยู่ต่อไป ดังจิตโคนันทะ ต้านผลักจะคงอยู่ ยอมรับเข้าใจเฝ้าดูเบาๆ เขาจะหายไปเอง เช่นเราเป็นโรคเบาหวาน ต้องทานยาทุกวัน วันใดกินยาจนชิน เป็นเพื่อนกับโรคเบาหวานได้ ไม่ต้องรู้สึกอยากหาย เมื่อนั้นข้อสอบจะไม่เป็นข้อสอบอีกต่อไป นี่คือวิธีการปลดปล่อยเทพเจ้า แห่งโรคเบาหวานได้เช่นกัน ใครที่ดูหนังฝรั่งการ์ตูนเรื่อง Inside Out จะมีตัวสีม่วง นั่งซึมเศร้าหดหู่ นั่นล่ะคือเทพเจ้าแห่งอารมณ์ เขามีไว้เพื่อประโยชน์ แห่งการยกระดับเรื่องใดเรื่องหนึ่ง เช่น เทพเจ้าแห่งความขี้เหนียวตระหนี่ ต้องแก้ด้วยเทพเจ้าแห่งการให้เสียสละ จะมีเทคนิคการปลดล็อกปลดปล่อยแต่ละเทพเจ้าเชิงลบ วันใดส่งคืนเทพเจ้าทั้ง 84,000 ในใจเราได้ ก็สอบผ่านพ้นโลกและ 31 ภพได้เมื่อนั้น มีอีกวิธีคือ การใช้ผ่านน้ำสะอาดล้างน้ำโคลนคลองแสนแสบของพ่อหลวง คือการอัญเชิญพลังเทพเจ้าแห่งการขอบคุณ ที่เป็นพลังบวกระดับ7มาช่วยล้างปลดปล่อยทุกอารมณ์ก็ได้นะ ขอบคุณเทพเจ้าแห่งความหดหู่ โรคเบาหวาน ขอบคุณเทพเจ้าแห่งการนอนหลับและไม่หลับ ขอบคุณอกหักเสียใจ คิดวนฟุ้งซ่าน ขอบคุณเทพเจ้าแห่งความเหนื่อยล้า เทพเจ้าแห่งความชอบไม่ชอบใดๆ เธอเหน็ดเหนื่อยที่คอยลุ้นกับฉัน มาหลายร้อยหลายพันชาติแล้ว ฉันขอบคุณเธอยิ่งยิ่ง บัดนี้ฉันได้ตื่นรู้ยิ่งแล้วว่า ฉันคือแสงแห่งพระเจ้า เธอก็เช่นกัน เธอไม่ใช่เทพเจ้าแห่งอารมณ์อีกแล้ว ลึกๆ เธอคือพระเจ้าเช่นเดียวกับฉัน เธอหลงเล่นบทแห่งความภาคเพียร มาคอยเป็นเจ้าของในทุกๆอารมณ์มามากเกินไปแล้ว เรามาปลดปล่อยเธอและฉันร่วมกันเถอะนะ ปลดปล่อยฉัน ปลดปล่อยเธอ ปลดปล่อยฉัน ปลดปล่อยเรา เมื่อเรากำลังคุยกับเทพเจ้า ในทุกอารมณ์อย่างจริงใจ และเมตตารับรู้แล้วว่า เขามีตัวตนมีความรู้สึกจริงๆนะ เราไม่ได้ลืม หรือทิ้งเขาไว้ให้อยู่โดดเดี่ยวอีกต่อไป เมื่อเธอเอ่ยนามเขา เขาจะตื่นขึ้น อย่างเทพเจ้าแห่งการนอนไม่หลับ เธอจะรู้สึกเหมือนมีก้อนหินมาทับหน้าอกจากกระสีนั้น เขากำลังจะบอกกับเธอว่าฉันอยู่ที่นี่ ฉันอยู่ที่นี่ เธอเห็นฉันแล้ว ฉันดีใจซาบซึ้งมาก ที่เธอรู้สึกถึงฉันได้แล้ว จงแผ่แสงใส่ก้อนหินแห่งความหนักอึ้ง ที่เขารู้สึกแบบนี้มาหลายร้อยชาติแล้ว หรือใช้วิธีโพล่งระเบิดแสง ยิงตรงไปยังจักระหัวใจ แห่งความอึดอัด เพื่อช่วยปลดปล่อยโซ่ตรวนให้กับเขาได้เลย แล้วเธอจะรู้สึกแปลกใจมาก ทำไมมันโล่งได้เร็วขนาดนี้ นั่นเป็นเพราะเราได้ปลดปล่อยเขา กลับคืนสู่จิตพระเจ้าได้จริงๆ เขาโบกมือลาดีใจที่ได้กลับบ้านเสียที ขอบคุณ ขอบคุณเธอนะ เธอไม่ได้ลืมฉัน เพราะฉันคือพันธสัญญาแห่งเทียนน้อย ที่ลงมาเกิดในโลกนี้พร้อมเธอ และเฝ้ารอ รอ รอ รอคอยอย่างสิ้นหวัง นึกว่าเธอลืมฉันไปแล้ว ฉันดีใจน้ำตาไหล ขอบคุณเธอยิ่งนัก ขอบคุณและขอบคุณ และเขาก็จางหายไป ขอบคุณบทความนพอัศวะ วันที่ 12 กันยายน 2024 ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ